ครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็มาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนนะครับการจัดรูปแบบและตกแต่งสไลด์กันนะครับ ครับการเปลี่ยนรูปแบบสีพื้นหลังตามรูปแบบของโปรแกรมนะครับการปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังของสไลด์นั้นนะครับมีประโยชน์อย่างมากนะครับเมื่อต้องการให้สไลด์งานของเราดูโดดเด่นและน่าสนใจนะครับซึ่งทำได้หลายวิธีนะครับการปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับตามรูปแบบที่มีมาให้ในโปรแกรมนะครับก็มีวิธีดังนี้นะครับ1ก็คือการเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับวิธีทำก็จะมีดังนี้นะครับ1นะครับ1นะครับให้เราคลิกเลือกเมนูออกแบบนะครับ2นะครับคลิกเลือก ลักษณะพื้นหลังนะครับตรงนี้เลยนะครับ3นะครับให้เราคลิกเลือกสีพื้นหลังที่เราต้องการได้เลยนะครับ4นะครับหลังจากที่เราเลือก สีพื้นหลังของเรามาแล้วนะครับก็จะปรากฏขึ้นมานะครับเหมือนรูปภาพนี้เลยนะครับอย่างเช่นนะฮะคุณครูเลือกเป็น สีน้ำเงินนะครับก็จะมีสีน้ำเงินปรากฏขึ้นมาเลยนะครับ2นะครับการปรับเปลี่ยนสีพื้นหลังของสไลด์แบบไล่ระดับสีนะครับก็วิธีการทำนะครับก็เหมือนเดิมนะครับให้เราคลิก เลือกลักษณะพื้นหลังนะครับ แล้วก็เลือกจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับจากนั้นนะครับข้อที่2นะครับให้เราเติมแท็บ ให้เราคลิกแท็บเติมนะครับ ข้อที่3นะครับให้เราคลิกเลือกเติมไล่ระดับนะครับ ข้อที่4นะครับให้เราคลิก เลือกรูปแบบการไล่ระดับสีที่ต้องการนะครับดังภาพนี้เลยนะครับ เราต้องการไล่สี2ระดับสีระดับก็แล้วแต่เรานะครับเราต้องการการไล่ระดับแบบไหนเราก็สามารถที่เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ5นะครับกำหนดคุณลักษณะการไล่ระดับสีนะครับคลิกปุ่มนำไปใช้ทั้งหมดนะครับ ก็นะครับหลังจากที่เราเลือกสีนะครับเลือกลักษณะการไล่ระดับสีแล้วนะครับให้เราไปคลิกคำว่านำไปใช้กับทั้งหมดได้เลยนะครับก็จะปรากฏพื้นหลังของสไลด์ที่ จะถูกปรับเปลี่ยนสีตามที่กำหนดไว้นะครับ ก็อย่างเช่นนะครับเราเลือกสีอะไรก็จะกดขึ้นมานะครับเราเลือกการไล่ระดับสีแบบไหนก็จะปรากฏขึ้นมา ในหน้าสไลด์ของเราเลยนะครับ ต่อไปนะครับการจัดรูปแบบและตกแต่งสไลด์นะครับการเปลี่ยนพื้นหลังนะฮะให้มีลวดลายนะครับ ก็นะครับวิธีการทำนะครับเหมือนเดิมนะครับให้เราคลิกเลือกลักษณะพื้นหลังนะครับแล้วก็เลือกจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ แล้วก็2นะครับให้เราคลิกเติมนะครับ3นะครับให้เราคลิกเลือกเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับ4นะครับให้เราเลือกลวดลายนะครับที่ต้องการได้เลยนะครับอย่างเช่นในภาพนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลวดลายแบบไหนนะครับเราก็สามารถเลือก ในนี้ได้เลยนะครับ5นะครับให้เราคลิกปุ่มนำไปใช้ทั้งหมดนะครับ นะครับในเมื่อเราคลิกปุ่มนี้แล้วนะครับก็จะปรากฏ หน้านี้ขึ้นมานะครับ6นะครับพื้นหลังของสไลด์ก็จะถูกปรับเปลี่ยนพื้นหลัง ตามที่ได้เลือกนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับหลังจากที่เรา กดคำว่านำไปใช้ทั้งหมดนะครับก็จะปรากฏ พื้นหลังของเรานะครับมาทุกหน้านะครับตามที่เราเลือกเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการจัดรูปแบบและตกแต่งสไลด์นะครับโดยการนำภาพ มาใส่เป็นพื้นหลังนะครับของสไลด์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับให้เราคลิกเลือกลักษณะพื้นหลังนะครับแล้วก็เลือกจัดการรูปแบบพื้นหลังนะครับ2นะครับให้เราคลิกเลือกเติมนะครับเปลี่ยนนะครับมาเป็นคำว่าเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับ4นะครับให้เราคลิกเลือกปุ่มแฟ้มนะครับดังภาพนี้เลยนะครับคลิกเลือกปุ่มแฟ้มเสร็จนะครับ5นะครับให้เราเลือกสถานที่จัดเก็บภาพนะครับให้เราไปเลือกนะครับว่า ภาพของเรานะครับจัดเก็บไว้ที่ไหนนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ6นะครับเลือกภาพที่ต้องการนะครับในเมื่อเราเลือก เรารู้ที่จัดเก็บแล้วนะครับเราก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการได้เลยนะครับ7นะครับหลังจากที่เราเลือกภาพแล้วนะครับให้เรากดคำว่า insert เข้ามานะครับหรือว่าแทรกเข้ามานะครับ8นะครับก็กดคำว่านำไปใช้กับ ทั้งหมดนะครับ9นะครับรูปภาพก็จะปรากฏ บนพื้นหลังของสไลด์นะครับก็จะปรากฏดังนี้นะครับเหมือนกับ การเปลี่ยนลวดลายเมื่อกี้นะครับอาจจะปรากฏมาในทุกหน้านะครับตามรูปที่เราได้เลือกไว้เมื่อกี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูการจัดรูปแบบและตกแต่งสไลด์นะครับโดยการแทรกไฟล์เสียงลงในสไลด์นะครับ ก็วิธีนี้นะครับการแทรกไฟล์เสียงจากไฟล์ที่มีอยู่นะครับ ก็การแทรกไฟล์เสียงนะครับจากไฟล์ที่มีอยู่แล้วในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มาใส่ลงในงานนำเสนอของเรานะครับก็สามารถที่จะทำวิธีได้ดังนี้นะครับ1นะครับให้เราคลิกแถบแทรกนะครับหรือว่า insert เข้ามานะครับ2ให้เราคลิกเลือกเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ3นะครับให้เราคลิกเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์เสียงนะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับว่าเราเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ4นะครับให้เราเลือกไฟล์เสียงที่ต้องการได้เลยนะครับ5นะครับ หลังจากที่เราเลือกไฟล์เสียงแล้วนะครับให้เราคลิกคำว่าแทรกนะครับดังภาพนี้เลยนะครับคลิกคำว่าแทรกนะครับ6นะครับจะปรากฏลักษณะรูปลำโพงขึ้นมาบนสไลด์นะครับหากต้องการทดลองฟังเสียงที่ใส่ลงไปให้คลิกรูปลำโพงนะครับ สังเกตได้ว่านะครับก็จะปรากฏรูปลำโพงขึ้นมาในสไลด์ของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการฟังเสียงนะครับเราก็ เอาเมาส์นะครับไปชี้แล้วก็กดเล่นนะครับตรงที่ลำโพงนี้ได้เลยนะครับก็จะปรากฏเสียงขึ้นมานะครับมาดูวิธีการแทรกไฟล์เสียงลงในสไลด์นะครับแบบที่2นะครับก็คือการแทรกไฟล์เสียงจาก Clip Organizer นะครับการแทรกไฟล์เสียงจาก Clip Organizer ของโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2010 นะครับมาใส่ลงในงาน PowerPoint นะครับสามารถที่จะทำได้นะครับโดยวิธีดังนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคลิกคำว่าแทรก insert เข้ามานะครับ2นะครับ คลิกเลือก Audio นะครับเลือกเสียง เราเลือกเสียงจากภาพตัดปะนะครับดังรูปภาพนี้เลยนะครับ3นะครับให้เราคลิกเลือกไฟล์เสียงที่ต้องการนะครับ ก็จะปรากฏดังนี้นะครับ4นะครับจะปรากฏสัญลักษณ์รูปลำโพงขึ้นมาบนสไลด์นะครับ เหมือนกับวิธีเมื่อกี้นะครับเวลาเราจะฟังเราก็นำเมาส์นะครับไปชี้ที่ลำโพงแล้วก็กดแล้วก็เล่นนะครับสามารถที่จะฟังเสียงได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการจัดรูปแบบ และตกแต่งสไลด์นะครับโดยการแทรกภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็นะครับการแทรกภาพเคลื่อนไหวจากไฟล์วิดีโอที่มีอยู่นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับคลิก แท็บแทรกนะครับ2นะครับคลิกเลือกวิดีโอนะครับแล้วก็คลิกตรงที่เขียนคำว่าวิดีโอจากแฟ้มนะครับก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ ดูต่อเลยนะครับ3นะครับเลือกพื้นที่จัดเก็บวิดีโอนะครับก็หมายถึงว่าให้เราเลือกนะครับไฟล์ของเรานะครับถูกจัดเก็บไว้ในเครื่อง คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับข้อ4นะครับเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการนะครับเราก็ไปเลือก ไฟล์วิดีโอที่เราต้องการนะครับว่าเราตั้งอยู่ไหนนะครับ หลังจากที่เราเลือก วิดีโอแล้วนะครับให้เรากดคำว่าแทรกลงมานะครับลงในโปรแกรมของเรานะครับ6นะครับจะปรากฏ สัญลักษณ์หน้าจอสีดำขึ้นมาบนสไลด์นะครับหากทดลองดูแล้ว หากต้องการทดลองดูนะครับวิดีโอที่ใส่ลงไปให้คลิกเครื่องหมาย ตรงนี้นะครับดังภาพเลยนะครับเรามาดูการแทรกภาพเคลื่อนไหววิธีที่2นะครับก็คือการแทรกไฟล์วิดีโอจากเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็การแทรกไฟล์วิดีโอจากเว็บไซต์นะครับของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ 2010 สามารถใส่ลงไปในงานนำเสนอของเราได้เลยนะครับเป็นการเพิ่มความน่าสนใจนะครับให้กับงานนะครับนำเสนอของเรา ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับโดยวิธีดังนี้นะครับ1นะครับให้เราคลิก แท็บนะครับแทรก insert เข้ามานะครับ2ก็คือคลิกเลือกวิดีโอนะครับจากเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับก็3นะก็จะบอกว่าจะปรากฏกล่องสำหรับใส่โค้ดวิดีโอนะครับสามารถ copy โค้ดจากวิดีโอในเว็บไซต์ได้นะครับหลังจากที่เรา copy โค้ดลงมาในกล่องแล้วนะครับเราก็ มาดูข้อที่4กันเลยนะครับ คลิกแทรกนะครับดังภาพนะครับดังภาพนี้เลยนะครับเราคลิกแทรกเลยนะครับก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับเหมือนกับที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้เลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูการจัดรูปแบบและตกแต่งสไลด์นะครับโดยการ แทรกตารางนะครับหากมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างตารางข้อมูลขึ้นมาในสไลด์นะครับก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับโดยวิธีการดังนี้นะครับ1ให้เราคลิก แท็บคำว่าแทรกนะครับแล้วก็คลิกเลือกตารางนะครับตรงนี้เลยนะครับ3นะครับก็จะปรากฏอันนี้ขึ้นมานะครับให้เรากำหนดช่องตารางที่สร้างขึ้นมาเลยนะครับเราต้องการตารางมากน้อยขนาดไหนนะครับเราก็สามารถที่ จะปรับได้นะครับ4นะครับปรับขนาดตารางตามต้องการนะครับเราก็สามารถที่จะปรับ ขนาดของตารางของเรานะครับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการจัดรูปแบบและตกแต่งสไลด์นะครับ โดยการ สร้างกราฟและแผนภูมินะครับก็นะครับใน Microsoft PowerPoint 2010 นะครับเราสามารถที่จะ แทรกกราฟและแผนภูมิข้อมูลชนิดต่างๆได้หลายอย่างนะครับเช่น แผนภูมิคอลัมน์นะครับกราฟเส้นตรงนะครับแผนภูมิแท่งนะครับเป็นต้นนะครับ ก็วิธีการทำนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ บนแท็บแทรกนะครับ ในกลุ่มภาพประกอบนะครับ ให้คลิกแผนภูมินะครับ คลิกคำว่าแทรกแล้วก็ไปคลิกที่แผนภูมินะครับ ก็จะปรากฏนะครับในกล่องตอบโต้นะครับ แทรกแผนภูมินะครับให้คลิกลูกศรเพื่อเลื่อนดูชนิดแผนภูมิและเลือกชนิด ของแผนภูมิที่คุณต้องการและคลิกตกลงเลยนะครับ นะครับ ก็จะ ปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ3นะครับบอกว่าเมื่อวางตัวชี้เมาส์ไว้เหนือชนิดแผนภูมิใดๆแล้วนะครับคำแนะนำ บนหน้าจอจะแสดงขึ้นนะครับ แสดงชื่อของแผนภูมินั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับของ เรื่องการจัดรูปแบบและตกแต่งสไลด์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ